สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในเพจแตะลอดดากซ์นะครับ อยู่กับผมตุ้ยพันเข็มนะฮะ กับบทวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ ในค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ 6 มิถุนายน 2564 นะครับ วันที่ 6 เดือน 6 กันเลยทีเดียวนะฮะ ค่ำคืนนี้ก็ยังเป็นโปรแกรมฟุตบอลทีมชาตินะครับ ที่ ก็ต้องบอกว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะนะครับ เกมกระชับมิตรก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงฟุตบอลยูโร 2020 นะครับ ที่จะเริ่มระเบิดศึกกันตั้งแต่วันศุกร์หน้าเป็นต้นไปนะครับ เริ่มกันตั้งแต่คู่แรกนะฮะบอลกระชับมิตรค่ำคืนนี้ครับ ที่ผมจัดมาให้นะฮะตัวแรกก็เป็นทีมชาติอังกฤษนะครับที่จะ เล่นกับโรมาเนียนะครับที่ Riverside Stadium นะครับก็คือเป็นสนามเดิมกับที่เตะกับออสเตรียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับหลังจากที่เอาชนะออสเตรียมา 1-0 เนี่ยผมว่าเกมนั้นเนี่ยเกเรต เซาเกตก็ยังไม่ได้เดินหน้าลุยเต็มที่เท่าไหร่นะครับมาเกมนี้จะเร่งเครื่องเยอะกว่าเดิมแล้วครับเพื่อที่จะทำให้พร้อมที่สุดนะครับสำหรับ การไปลุยทัวร์นาเมนต์ในเดือนในช่วงสัปดาห์หน้าซึ่งพวกเขาเนี่ยถูกยกให้เป็นตัวเต็งเบอร์ต้นๆเลย นะครับด้วยศักยภาพเกมรุกนะครับแนวรุกแจ็คกีลิตพวกนี้นะครับ ใครอีกล่ะเจดอนซานโชพวกนี้นะครับพวกนี้ดูดีมากนะฮะแล้วก็ได้พวกนักเตะที่ไปเตะแชมเปี้ยนลีกนัดชิงมาแล้วด้วยแต่อาจจะไม่ได้เล่นเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะครับก็คือได้พักน้อยนะครับก็ต้องอาจจะถนอมไว้ เจอโรมาเนียนาทีนี้ผมว่าไม่ใช่เรื่องยากสำหรับอังกฤษเลยนะครับเพราะว่าโรมาเนียผลงาน3นัดหลังสุดคือแพ้รวดนะฮะ เกมล่าสุดเสียท่ากับจอร์เจียนะครับโอ้โหขนาดจอร์เจียพวกยังแพ้แล้วเจออังกฤษที่แบบเกมรุกมันเยอะขนาดนี้ตัวรุกเยอะมากนะครับแบบนี้ผมดูแล้วเอาไม่อยู่แน่นอนนะครับกับเรทที่เขายกให้อังกฤษเป็นต่ออยู่ 1.75 นะครับผมว่าจัดอังกฤษกันไปได้เลยนะครับตัวต่อมานะครับมองไปที่คู่ระหว่างเดนมาร์กนะฮะกับบอสเนียครับเดนมาร์กเกมล่าสุดถือว่าทำได้น่าประทับใจนะฮะกับการเสมอเยอรมัน1-1นะครับขณะที่บอสเนียเนี่ย โอ้โหผลงานช่วงหลังไม่ดีเลยนะครับไม่ชนะใครมาเป็น10เกมติดต่อกันแล้วอ่ะเกมล่าสุดที่ชนะเป็นนะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2019 เลยนะครับเกมนั้นเนี่ยบุกไปถล่มลิกเทนสไตน์3-0หลังจากนั้นก็คือชนะใครไม่เป็น นะครับก็ฟอร์มมันแตกต่างกันชัดเจนแล้วครับเดนมาร์กก็เป็นบอลทรงดีอยู่แล้วนะฮะ ก่อนหน้าที่จะเสมอกับเยอรมันเนี่ยนะครับพวกเขาถล่มออสเตรียมา 4-0 นะฮะถล่มมอลโดวา 8-0 ครับชนะอิสราเอล 2-0 ก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นดีมีอนาคตมีรูปทรงที่ชัดเจนนะครับและดูแล้ววันนี้ไม่น่ามีปัญหาครับในการเจอกับบอสเนียซึ่งกำลัง ปัดไปเป๋มาเต็มที่นะครับเดนมาร์กต่อ 1.25 จัดกันไปได้เลยนะครับตัวต่อมาครับ เป็นการเจอกันระหว่างฮอลแลนด์นะครับกับจอร์เจียนะฮะจอร์เจียช่วงหลังเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเล่นได้เหนียวแน่นนะครับ เกมล่าสุดคือบุกชนะโรมาเนียมา2-1ย้อนกลับไปเสมอกับกรีซ1-1ก่อนหน้านั้นเนี่ยต่อสู้กับสเปนได้สูสีนะครับก่อนที่จะแพ้ไปแบบบุดหวิดนะครับ วันนี้จะไปเยือนฮอลแลนด์นะฮะซึ่งผมรู้สึกว่าก็เป็นทีมที่ยัง ยังไม่ได้แกร่งมากเท่าไหร่นะครับมีการเปลี่ยนกุนซือเสียโรนัลด์คูมันไปเนี่ยผมว่าเสียทรงไปเยอะนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยผลงานช่วงหลังๆก็ไม่ได้เล่นได้น่าประทับใจนะฮะมีเกมที่ถล่มขาด 7-0 แต่เกมนั้นก็คือเจอยิบรอลตาร์นะครับแล้ววันนี้เจอกับจอร์เจียที่ผมรู้สึกว่าเป็นบอลที่เล่นได้เหนียวพอสมควรนะกับเรท 1.75 นะครับผมดูแล้วยังไงฮอลแลนด์ก็ชนะไม่ทะลุเรทครับเต็มที่ก็1ลูกหรืออาจจะแค่2ลูกนะครับที่ทำให้ มันไม่กี่อิ่มหนำสำราญนะครับก็เพราะฉะนั้นเลือกเชียร์จอร์เจียดีกว่านะครับส่วนตัวสุดท้ายนะฮะผมให้ไปที่เบลเยียมแล้วกันนะฮะเพราะว่า ผลงานช่วงหลังดูดีมากนะครับเจอโครเอเชียที่เป็นรองแชมป์เก่าโครเอเชียเนี่ยผมว่า มันมีนักเตะแบบตัวใหม่ๆขึ้นมาไม่ค่อยเยอะนะครับก็ยังต้องไปหวังพึ่งพากับพวกตัวเก่าพวกลูก้าโมดริชอะไรแบบนี้นะครับซึ่งดูแล้วแตกต่างกับเบลเยียมนะครับทรัพยากรค่อนข้างพร้อมนะฮะแล้วก็ทางเลือกแนวรุกเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับดูแล้ววันนี้น่าจะเป็นเบลเยียมนะครับที่สามารถเอาชนะโครเอเชียไปได้นะครับกับเรท 0.5 นั่นเองนะครับก็4ตัวที่ผมจัดมาให้ในวันนี้นะครับอังกฤษนะฮะน่าชนะโรมาเนียขาดลอยนะครับเดนมาร์กครับ ไม่น่าจะเอาชนะบอสเนียได้มากกว่า1ประตูนะครับจอร์เจียนี่ไม่น่าแพ้ฮอลแลนด์ขาดนะฮะและตัวสุดท้ายเบลเยียมน่าจะเอาชนะโครเอเชียได้ครับ